คนคุยคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม สวัสดีค่ะหมอออมเองนะคะ คลิปนี้ก็จะมาทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ในหัวข้อนะคนคุยคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ได้หรือเปล่านะ โดยเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ ก็อย่าเอาไปซีเรียสดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตเช็คพลังงานหลัก ก่อนละกันนะคะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนนะคะ คนคุยคนนี้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหน Hanged Man นะคะ มีไพ่ชาวมีน High Priestess นะคะ ชาววันจันทร์หรือกรกฎ The Tower นะคะ ชาววันอังคารพิจิกเมษใต้สำรับไพ่ Three of Swords พลังงานหลักของความสัมพันธ์นี้นะ ทำไมความสัมพันธ์นี้มันจบกันไปแล้วหรอ นะคะ ถ้าจบแล้วจะมาถามถึงทำไมอย่างไร <laughs> ขอไพ่เพิ่มก่อนดิ ขอไพ่เพิ่มก่อน The Sun ชาววันอาทิตย์ Page of Pentacles ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ ราศีสิงห์ คืออย่างนี้ ในบางเคสเนี่ยอยู่ระหว่าง รอยต่อนะคะ รอยต่อของความสัมพันธ์เก่านะ แล้วก็กำลังจะกระโดดไปความสัมพันธ์ใหม่ อันนี้คือจากไพ่ที่เห็นนะ คืออาจจะมีคนใหม่ ๆเข้ามาเอาว่านะคะหนึ่งเหรียญเด็กเหรียญนะ โดยที่แบบ มันยังจบกับคนเก่าไม่จริงก็ได้ มันเลยกลายเป็นรักสามเศร้าไหมนะ คนคุยคนนี้เป็นคนที่เข้ามาหลังจากที่คุณคิดว่ากับคนเก่าอ่ะ จะไป ไม่ค่อยรอดอะไปไม่รอด หรือคุณคิดว่าจะจบกับคนเก่าอะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วคนนี้มันก็เลยเป็นคนใหม่ ๆ ที่เข้ามาเอาว่านะ นี่คือพลังงานหลักของคุณกับเขานะคะ อ่ะลองดู เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่ายังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกหรือยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์เลย นะคะ บางทีก็การเงินนำพามานะคะ โอกาส ใหม่ๆ ทางการเงินการงานอะไรเงี้ยนำพามาก็ได้เนาะ มันก็เลยกลายเป็นแบบรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ เอามาว่าคุณน่าจะจบกับใครบางคนมาแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆ ตรงนี้เข้ามานะ นะคะ ลองดูซิว่าถ้าตรง 60% ขึ้นไปนะคะ ไปต่อได้เลยนะคะ อยู่ในช่วงสถานการณ์เปลี่ยนผ่าน คาบเกี่ยวจากคนเก่ามาเป็นคนใหม่นะ โดดเด่นมากๆนะคะ เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่นะคะ มัน ไม่เข้าเขาเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ จะดูต่อหรือไม่ดูอันนี้คือแล้วแต่เลยเนาะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันว่าคนคุยคนนี้นะคะ คนคุยคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ วันที่ 28 สิงหา 2025 จะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รัก เทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดใช้จุดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรัก คนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ พุทธคุณสายขาว 100%ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวเราคือไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นสายขาวแบบนี้พุทธคุณแบบนี้จึงอิงกับบุญกรรมของเรานะคะ และถ้ามีคู่กรณีก็คืออิงกับบุญกรรมสัมพันธ์ระหว่างกันเนาะเคสที่จุดแล้วเห็นผลจะเห็นผลหลากหลายแตกต่างกันออกไปนะคะสามารถขอรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลย ส่วนคนที่ไม่มั่นใจว่าจุดแล้วจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็เอาเป็นว่าเป็นการจุดเสริมจุดหนุนได้นั่นเองนะคะ222นะคะ อาจารย์จุดทำพิธีให้พวกเราเนาะติดต่อล่วงหน้าเท่านั้นเพราะต้องทำมือนะ handmade นะคะเนาะบ้านแดงแอปแดงนะคะ ก็ดูใต้คลิปนี้ได้เลยก็จะมีรายละเอียดต่างๆ รวมไปถึงการจองคิวดูดวงกับออม ช่องทางที่จะสนับสนุน support กันต่างๆ นานาตรงนั้นนะคะ ส่วนบ้านดำต่อๆก็หลังบ้านหลังไมค์สอบถามกันได้นะคะ โอเค คนคุยคนนี้นะคะ สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมธาตุไฟQueen of Pentacles Nine of Wands Hermit Knight of Pentacles Four of Cups ใต้สำรับ Five of Cups นะคะ ลัคนาราศีที่ยังคงมีอยู่ก็คือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์คือโดดเด่นธาตุดินมากๆมากๆเลยนะ แล้วก็แค่นั้นเลย <laughs> อีกธาตุหนึ่งที่โอเคอ่านเผื่อให้สักหน่อยชาวธาตุน้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนคุยคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม มันดูลำบากเนาะ คือต้องบอกตรงๆนะชาวธาตุไฟบางเคสคุณไม่กล้าปล่อยคนเก่าไป คุณไม่กล้าปล่อยคนเก่าไป ถ้าไพ่สลับกันคือเป็นเขาไม่กล้าปล่อยคนเก่านะคะ แต่ผมขออนุญาตอ่านว่าเป็นคุณละกันเนาะ เพราะว่ามันขึ้นมาตั้งแต่ทีแรกละ นะคะ กับคนคุยคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมเอามองว่ามันมีการไม่กล้าปล่อยคนเก่าไปหรือเปล่า ออกแนวมันสมมตินะ คนเก่าคบคุยกันมาสักระยะ มีประสบการณ์ผูกพันอะไรกันแล้ว แล้วไม่กล้าปล่อย ก็เลยเหมือนกับยังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่สักเท่าไหร่ นะคะ อันนี้เอาไปสลับกันเอง ถ้าไพ่สลับข้างเป็นเขาก็คือเป็นของเขานะ แต่ว่าอันนี้อาจเป็นของคุณนะ มันเลยมีพลังงานในลักษณะแบบยังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่สักเท่าไหร่ไง เอาว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือ NLP มากกว่านะ เช่น มีความรู้สึกเก่าๆ เป็นประสบการณ์เก่าๆ จากในชีวิตของคุณหรือของเขาก็ได้นะ มันเป็นของเก่า มันเป็นสิ่งเก่า เป็นความรู้สึกเก่า ประสบการณ์เก่าที่มันเหมือนมันยังรู้สึกไม่ดีในเรื่องของอารมณ์ความรักความรู้สึกสักเท่าไหร่ นะคะ พอมันยังปล่อยกันไปไม่ พอมันยังปล่อยอารมณ์ไม่ดี ไม่ได้อะคือมันยังปล่อยไม่ได้ มันก็เลยทำให้เหมือนมันฝังหัวฝังความรู้สึกใช่ไหมพอมันฝังปุ๊บมันก็ทำให้ไม่กล้าที่จะรักไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ ต้องไปกันช้าๆมากๆเพราะฉะนั้นการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้กับคนคุยคนนี้จะช้ามาก เพราะไม่คุณก็เขาเนี่ยแหละ ยังไม่พร้อมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนื่องจากความรู้สึกในอดีตบางอย่าง นะคะ แล้วเป็นไปได้เหมือนกันว่าคนคนนี้เป็นคนที่เคยพังกันไป แล้วก็จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ แต่บังเอิญฝั่งใดฝั่งหนึ่งดันมีคู่มีแฟนไปแล้ว หรือว่าบังเอิญฝั่งใดฝั่งหนึ่งดันมีคนของตัวเองไปแล้ว คือกรณีถ้าคุณกับเขาวนกลับมาอะไรเงี้ยนะ มันก็จะไม่ได้ไงมันก็ยังเป็นสามดาบนะหรือการวนกลับมาของคุณกับเขานั้นเนี่ยทำให้ยังไม่ได้ลืมอดีตนะคะ พอมันยังไม่ได้ลืมความรู้สึกที่ไม่ดีมันก็ใช่ไหมมันก็เนี่ยสามดาบมันก็เลยยังเจ็บอยู่มันยัง hurt อยู่ มันยังมีชนักปักหลังกันอยู่ นะคะ หรือไม่งั้นก็เนี่ยแหละเป็นประเด็นรักสามเศร้าเราสามคนที่ทำให้รู้สึกว่าไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ มันก็เลยเหมือน พัฒนาช้ามาก นะคะ ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป รู้จักนิสัยใจคอกันไป คืออาจจะรีบไม่ได้อะไรเงี้ย การพัฒนาความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นทรงอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของความรักอะไรขนาดนั้นหรอก เป็นเรื่องเงินก็ว่ากันไปเป็นเรื่องงานก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรือถ้าเกิดไม่ได้มีเรื่องเงินเรื่องงานข้องเกี่ยวกันเลย ก็จะดูโลกส่วนตัวสูง ดูแบบซุ่มๆ ดูแบบ งั้นเดี๋ยวดูหน่อยสิว่า กับคนคุยใหม่คนเนี้ย โอกาสคบกันเป็นแฟนมีบ้างไหม โอกาสจะได้จริงจังคบคุยเป็นแฟนมีบ้างไหมกับคนคุยคนนี้นะคะ โอกาสที่จะได้จริงจังเป็นแฟนมีไหมกับคนคุยคนนี้ Four of Pentacles Knight of Cups Four of Wands Nine of Swords Judgment Nine of Cups นะคะ มีไพ่ชาวพิจิกเพิ่มเข้ามานะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ โอกาสที่จะได้เป็นแฟนเหรอ เอาว่าน่าจะเป็นคำว่ามากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนเก้าถ้วย คือบางทีพวกคุณถูกส่งมาให้ happy กันด้วยเรื่องของธุรกิจการงานการทองผลประโยชน์เป็น safe zone ก็ได้เนาะ นะคะ อาจจะเป็น safe zone เขาส่งมาฟ้าส่งมาพรหมลิขิตส่งมาให้มาเป็น safe zone ของกันและกัน ให้มาทำธุรกิจด้วยกันให้มาเรียนด้วยกัน ให้มาทำงานด้วยกันแล้ว happy happy กันเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนเป็น safe zone ที่รู้สึกดีๆต่อกัน แต่อาจจะแบบ ในเชิงจริงจังอาจจะลำบากอย่างที่บอกอะฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังมีคนเก่าติดพันอยู่หรือคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนเก่าซึ่งกันและกันที่ มันยังมีคนปล่อยวางไม่ได้นั่นแหละนะ ก็เลยเป็นคำว่าเป็น safe zone ได้นะคะ จริงจังมั่นคงเรื่องการเรื่องงานเรื่องเรียนได้ happy ทีเดียวนะคะ การมั่นหมายแต่งงานกันอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดจะเล็งไปถึงจุดนั้นจะเครียดหน่อยนะถ้าจะเอาถึงขั้นว่ามั่นหมายแต่งงานจริงจัง อะไรอยู่กินเนี่ยลำบากหน่อยนะ เรามาดูข้อความสักหน่อยนะคะ คนคุยอ่ะข้อความจากคนคุยถึงชาวธาตุไฟค่ะ ข้อความจากคนคุยคนเนี้ย ถึงชาว ธาตุไฟนะคะข้อความจากคนคุยคนนี้ขอให้เราได้เป็นคู่กันนะนะคะเขาก็อาจจะยังรู้สึกแบบเธอก็ดีนะเนี่ยนะ อธิษฐานไว้ก่อนละกันขอให้เราได้คู่กันฉันรอเธออยู่เขาก็รออยู่นะคะว่าเราจะได้แบบมาจริงจังกันเมื่อไหร่นะก็รอเหมือนกันนะคะอีกนัยยะหนึ่งเคสที่แบบพวกคุณมีปัญหากันมาก่อนนะคะแล้วก็จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะบอกว่าเขารอคุณอยู่ก็ได้ไง อยากจริงจังกับคุณจริงนะเขาบอกว่าอยากมีลูกกับให้เขาบอกว่ามีลูกกับเขานะเงี้ยนะมีลูกกับเขานะอยากจริงจังกับคุณเหมือนกันเนี่ย เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยแสดงว่าในบางเคสคนคุยคนนี้กับคุณนะ เหมือนกับความสัมพันธ์มีความเงียบ หรือว่า The Tower อาจจะหมายถึงคุณกับเขานั้น ปังปุริเย่ปังปินาศไปแล้วนะคะสมมตินะ ปังปุริเย่ปังปินาศไปแล้วแต่ว่า มันก็มีโอกาสวนๆกลับมาหากันซึ่ง เขาอาจจะอยากบอกคุณว่าเขา ต้องการคุณอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ไง แต่ว่าอย่างที่บอกแหละความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถจริงจังได้ มันชัดเจนไม่ได้หรือพัฒนาช้าเพราะว่ามีคนจำประสบการณ์ในอดีตมีคนมีปมแผลในใจอะนะ หรือเป็นรักสามเศร้าอะ ขออีก2ใบแล้วกันกลับมาได้ไหมเอ้าโดดเด่นเคส ที่ห่างเหรอ ขอโทษที่ทำไม่ดี อ่ะแสดงว่านะคะก็เป็นเคสที่เหมือนกับเงียบมาดูอีกแล้ว <laughs> ทำไมช่องออมมีแต่เคสแบบเงียบ อะไรอย่างเงี้ยมาดูอ่ะนะแล้วมันจะสนุกไหมอ่ะนะก็ไม่เป็นไรนะคะก็เอาเป็นว่าเขาดูยังอะไรอะไรกับคุณอยู่ยังรอแหละ นะก็อาจจะอยากต้องการให้กลับมาอยู่นะคะต้องการให้กลับมาอยู่แต่มันมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนปัญหาความเฮิร์ต ความมีชนักปักหลังนะความยังไม่ลืมอดีตกันอยู่เนาะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนาไปก็อาจจะ ลำบากสักนิดนึงนะคะต้องไปกันช้าๆมากๆเนาะ ไม่งั้นก็ happy กันแค่แบบเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมงานทำธุรกิจด้วยกันเป็น safe zone กัน happy happy แค่นั้นก็พออะไรเงี้ยเนาะ นะคะก็ประมาณนี้ใครสนใจจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ28 สิงหาคม 2025 จะจุดแล้วก็ทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยวันนี้ลาไปก่อน bye bye